ยังไคได้ส่ำนี้ จักหน่อยเดือนหน้านี่แฮงเต็ม
อีหยังคือเดือนหน้าแฮง
รถ เบิ่งเดือนนี้รถว่าส่ำหนึ่ง เทศกาลนี่รถแฮงกว่านี้ ทางเขาลัดออกมา
นั่นแหละพี่น้อง น้องมอสพี่น้อง อ้าว เจ้าบ่ได้ถ่ายติลูก
มา
ฮะ
โอ้โห ฟังเบิ่ง ลองถ่ายเบิ่ง บ่ลง เฮาแม่นบ่ลงคลิปเดือนปลายเลย ตั้งแต่นั้นกะโดนเลย
อ้าว เพราะคือบ่ลง
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้ค่อย มาแบบแล่นพุ้นแล่นพี้ มีแต่เวียก
อันนั้นก็เพราะอันนั้นน่ะก็นั่งถ่ายไปนำ เฮ็ดให้เฮาก็มา ก็มาเก็บไว้เป็นความจำนำ น้องมอสเพิ่นก็มา มากันสามคนสี่คนพี่น้อง เฒ่าแก่เฮาไปตลาด ไปตลาดอันปากซ่อง เพิ่นมาถิ่มไว้ก่อนเพิ่นนะ ป๊าด พี่น้องนั่งรถมาบ่ได้แม่นของข่อยเฮาก็ได้ ฮะ ชั่วโมง มาแต่ 9 โมง 9 โมงกว่าๆ มาขอกินน้ำแหน่
ส่วนมากนะแถวนี้ก็สิมีเขมรกับพม่า ไปโตใต้นะ ไปแก้มข่อย
เจ้าเป็นคนบ้านใดซะ เคยเห็นเจ้าอยู่ เจ้าชื่อหยัง ชื่อไก่ ไต้ เออ เคยได้ยินอยู่ เคยเข้าโรงเรียน เข้าโรงเรียน ฮู้จักใครตุ๊กตาอยู่ ตุ๊กตาบ้านน้อยโสกตังตูนนะ บ้านน้อย ตุ๊กตาคอนนี่นะ
ตุ๊กตาบ้านนาโมง
ฮะ
บ้านนาโมง
บ้านนาโมงก็มี แต่ว่าอันนั้น
เต้ย น้องต้องเต้ย
น้องไผนะ
น้องต้องเต้ย
น้องเต้ย มีติ
ต้องเต้ย อยู่นาโมงใช่
มีนะ
บ่มีนะ บ้านนาโมง
ตุ๊กตาก็มีแต่
มีแต่บ้านนะ โสกตังตูน
เอ้ย ตุ๊กตาก็มี อยู่บ้านนี้
ชื่อไอ้น้องต้องเต้ย ชื่อตุ๊ก เป็นคนเดียว ต้องเต้ย เต้ย มันเอาเมียอยู่
เออ คิดเห็นอยู่ชุมเจ้าน่ะ ฮู้จักเขาเว้า ฮู้จักเสียงอยู่ซะ หมอเสียงมันโสกตังตูน เขาสะเวียงอยู่ซะ ชุมเจ้าเข้าโรงเรียนรุ่นเดียวกันบ่แม่นบ่
จำเจ้าจัน
ฮะ
จำเจ้าคำจัน
จัน
จำไม่ได้ดู
เออ ฮู้จักอยู่
เออ มันก็ออกจากโรงเรียน
เออ
แล้วพวกมันก็กลับไปเข้าอยู่บ่
ฮู้จักอยู่บ่าวจันซิวหลายๆ นะแม่นบ่ เออ นั่นแหละ เออ ฮู้จัก อ๋อ ก็ข้อยก็เข้าห้องเดียวกันนั่นแหล้ว กับเขาอัน ก็เข้าห้องเดียวกันนั่นแหล้วจ้ะ มันก็หลายปีมาแล้วเนาะ
เนี่ยตุนลงคลิปได้บ่ มาเลย จะมาเวียกเฮ็ดจั่งใด มันคือลงคลิปได้ มันใส่หยังนี่
กำลัง
ยกขึ้น ยก ระวังมือ ระวังมือ ล้อมันหายไปข้างนึงแล้วนะ
มาพี้ลูก หำ หำ มาพี้ลูก
ระวัง มีล้ออยู่ตรงกลาง กระถางธูปรูปภาพ กระถางรูปภาพไม่มีใช่ไหม ไม่มีกระถางธูป เนี่ยใครถือข้าวตอก ถือข้าวตอก เอาคนช่วยถือเงินทานด้วยนะ เงินหว่านทาน
ฮะ พี่น้อง บ่เคยเห็นก็ได้เห็นพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นก็ได้เห็น
หาคนแบก จุดไฟพระธาตุเร็ว แบกคนหนึ่ง แล้วก็จุดไฟนำหน้าไปเลย เดินมานำ
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิตที่เคยเจอแบบนี้พี่น้อง เพราะว่าแม่เฮานั่นบ่ได้เห็นแบบนี้
ขึ้นแล้ว พอขึ้น
สาม หมาก็เห่าเด้พี่น้อง หำมาพี้ลูก มาพี้หำ ขึ้นไปแล้วพี่น้อง ນີ້ແຫຼະ ອ້າຍເພິ່ນຜູ້ໃດຈັບເຕັມມືເຕັມຕີນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກ່ອນ ແຕ່ວ່າແຕ່ລະມື້ນະກໍນອນນຳກັນ ເພິ່ນກໍຢູ່
ນອນນຳກັນ ລາວກໍນອນບໍ່ຫຼັບ ລາວຮ້ອງ.
ລາວຮ້ອງ.
ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม
ລາວໃຈຢາກຂາດ ລາວແຕ່ລະມື້ ລາວຈັກເປັນຫຍັງນອນບໍ່ຫຼັບ.
ແຕ່ລະມື້ນະ.
ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ກໍໄດ້.
ບັດມື້ລາວຊິເສຍເດ້ຊະ?
ມື້ລາວຊິເສຍນະ ລາວນອນຕັ້ງແຕ່ 6 ໂມງ.
ນອນແຕ່ 6 ໂມງ.
6 ໂມງກວ່າລາວນອນຫຼັບ. ລາວນອນຫຼັບແລ້ວ ເຮົາເຂົ້າໄປເຫິງເຕີບ ເຮົາປຸກ ອອກໂທລະສັບແລ້ວ ເຮົາເຂົ້າໄປແລ້ວເຫິງເຕີບ ລາວກໍຕື່ນລຸກຂຶ້ນມາ ໂອ້ຍ ໃຈຈະຂາດ ໃຈຈະຂາດ ລາວ ນອນ ເຮົາກໍນອນຟັງຢູ່ ແຕ່ລາວເຂົ້າມາເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳເຫິງແທ້ ເຮົາ 30 ນາທີ ລາວລຸກປູດປີດອອກມານຳ.
ครับ พร้อมแล้วจะได้เข้าสู่พิธีการนะครับ
ເຮົາໄປເປີດປະຕູຫ້ອງນ້ຳກໍເຫັນແລ້ວ
ดินจะกลบลบตายวายสังขาร
ໂດດໃສ່ໂລດ ລະບາດ ລະບາດ ເຈົ້າຄືເຮັດຈັ່ງຊີ້
ไฟจะผลาญที่ไม่มลายสูญ แต่ความดีที่ทำ
ມື อุ้มໄວ້ ມືໜຶ່ງແກ້ເຊືອກ
ย่อมเทิดทูนแทนซาก
ທີ່ຈັ່ງໄດ້ລຸກອອກມາທັນ ແກ້ເຊືອກອອກມາຈົນ
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า พระสมุห์ประดิษฐ์ สโมทิโต เจ้าอาวาสวัดหนองมะค่า พร้อมทั้งพระเถรานุเถระทุกรูป
ເມືອເຮົາກໍເປັນຊົ່ວໂມງ
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากช่อง และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพอย่างยิ่งทุกท่านครับ กระผมนายถาวร ปรังกลาง ได้รับฉันทานุญาตจากทางท่านเจ้าภาพ ให้เป็นผู้ดำเนินการประสานงานและประกอบพิธีการในวันนี้
ເຫິງບໍ່ນີ້?
ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ลำดับต่อจากนี้ท่านเจ้าภาพ
ກຳລັງຕຽມພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍພາຢ້ານເຖົ້າແກ່ກໍພໍແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອເມືອກໍເປັນຊົ່ວໂມງ ຊົ່ວໂມງກວ່າໆ
ดวงวิญญาณของนายกินซู ชายแก้ว ทางท่านเจ้าภาพได้กราบเรียนเชิญท่านเป็นตัวแทนของท่านผู้มีเกียรติ
ອ້າວ น้องแทน
ฌาปนกิจศพและไว้อาลัยด้วยความเคารพยิ่ง ในเกียรติคุณทอดผ้าบังสุกุลดังรายนามต่อไปนี้ ชาวสุรานารี
ກຳລັງຕຽມໂຕຂຶ້ນໄປ
รักษาคุ้มครองให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่ได้เสียสละเวลามาร่วมงานฌาปนกิจศพของผู้วายชนม์นะครับ ในครั้งนี้ หากมีสิ่งหนึ่งประการใด
อยู่กับแม่ก็ได้
ทางท่านเจ้าภาพ
แม่จะไปหา
และกระผมได้อ่านผิดพลาดไปก็ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ ณ โอกาสนี้
ເຮົາກໍຫຼຽວເບິ່ງລົດເຖົ້າແກ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ລົດເຖົ້າແກ່ເຮົາຄັນສີແດງໆນະພີ່ນ້ອງ ຢ້ານເພິ່ນຄ້ອງເດ້ເນາະ ເມືອ
แม่พ่อสิเฮ็ดหยัง แม่พ่อสิเฮ็ดหยังแม่
แต่ว่าตอนเผาตอนหยังบ่ฮู้ว่าสิแนวใดพี่น้องเอ้ย